ลงได้หรอกพี่แม็กก็ลงไม่ได้อยู่แล้ว
ทีมนี้ไม่มีมือแตะ
หนักไหม
เมื่อกี้ยืนสามขาสองมือแตะ
เดี๋ยวผมว่าพี่นี้ก็คงเหนื่อยวะ
ข้อสุดท้าย ข้อนี้ฟังให้ดีๆทั้งทีมปั่นจิ้งหรีดห้ารอบ แล้วยืนแค่สองขาเท่านั้นสองขาสองขาเท่านั้นสองขาเท่านั้นสองขาเท่านั้น สองขาเท่านั้น สองขาเท่านั้น เอ ที เอ็ม ได้ทีมละสี่คะแนนเท่ากันเพราะฉะนั้นได้ไปทีมละหนึ่งร้อย point
ยอม ยอม ไม่ไหวอ่ะแม็กไม่ไหวแน่
ไม่จะบอกว่าให้พี่อ่ะ แบ่งขาคนละข้างแล้วก็แกก็สองขาแล้วว่ามัน
เออ
เอาละ
หลังต้อง
stage สุดท้าย
คนละขาไง
stage ที่สามเราจะไปเล่นกันบริเวณสระว่ายน้ำและจะต้องมีการตกน้ำด้วยเพราะฉะนั้นเคลียร์ wireless ด้วยนะครับเชิญ
หยิบปอกแขนครับ
เหรอ ได้ลูกได้ได้ได้
พี่ออฟก็อุ้มได้เหรอป้าป้าเก่งนะ
เอาอุ้มสี่คนเลย
เอา wireless ไว้บนโต๊ะนู้นก็ได้ครับ ต้นไม้
เจ๊ เหนื่อยเจ๊
น้อยลงนี้เลย ห้องน้ำฝั่งนี้
ระวังนะ
เราเรา
มายังไม่ครบ
พูดเองเล่นเองเลย
ผมน่ารักเนาะ
อืม
ผมผู้หญิงเลยอ่ะ
นุ้งนิกบาร์เบอร์
จองแล้ว
เหนื่อยอยู่ ขอพักหายใจอยู่
คือจริงๆอ่ะผู้ชายสองคนมันก็
อย่างนี้มันคนละคนอย่างนี้ได้ฮะสองขากี่มือนะ สองขากี่มือนะ
สองขา สองขาสองมือ สองขา
สองขาเฉยๆไม่ทำ
สองขาเฉยสองขาเฉย นี่บอกให้นุ๊กนิกขึ้นพิธีแล้วก็ขึ้นพิธียืนข้างเกาะ นิ้วก็โผล่พี่แม่ปึ๊บ เหนื่อย
ไม่ทัน
นิวคิดทันนิวคิดทันแต่นิวก็ขึ้นมาได้ขึ้นมาพูดดังก็ไม่ได้หาว่าเบียด
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาโดน
คนนึงเกาะหลังคนนึงเกาะแขน
ดูห่วงยางซะก่อน
พร้อมแล้ว
เต็มที่นะคะ
ผมพร้อมกับห่วงยางพร้อมมาก เก่งขอบจนแบบห่วงยางออก
พร้อมไหม
เล่นไปปล่อยลมออกบ้างก็ได้
ทุกคนลงน้ำหมดไปแล้วไม่ต้องกลัว
ฮะ
อยู่นะ
ไอฟิลยาเมื่อวานแอมเพิ่งลงไป อย่าเย็น
ไม่ได้หรอก อยู่นานๆไม่ได้เดี๋ยวเปื่อย
เดี๋ยวเสื้ออยู่นี่นะเดี๋ยวเสื้ออยู่นี่
ลุงนิกพี่แอนหาเสื้อหนูไม่เจอ เอาวางไว้บนไวเลสเอาวางไว้กับไวเลส
คนเนี่ยเจ้ พร้อมหรือยังเอาละครับ
ใส่เสื้อกล้าม เปลี่ยนเสื้อกล้ามแล้วเอาเสื้อแดงเก็บไว้ ถอดดิ
นี่ปึกมาก ทีมกรุงศรี เอ ที เอ็ม พร้อมแล้วหรือยังครับ
หนูต้องใส่ไอ้นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใส่เลยจ้ะ
อันนี้ของเขาว่าอันนี้ของเขาปะ
เกมนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ทีมที่จะชนะคือทีมที่ ต้องเก่งเรื่องคณิตศาสตร์ว่ายวิชาเลขคณิตคิดในใจ
โอ้ หนูยกให้ทีมเขาเลยได้ไหม
เฮ้ยเราสีนวลนะ
กติกาฟังให้ดี เริ่มแรกปุ๊บพอครูให้สัญญาณปั๊บ จะมีหนึ่งคนโดดไปแล้วก็ไปเอาแพมาหาทีมเรา พอเจ็บมากไหมถ้าเจ็บถอดก็ได้ไปเอาเอามาเสร็จปุ๊บ ทั้งทีมขึ้นไปบนแพ นะครับโดยที่จะต้องมีคนอยู่ข้างบนแพสามคนคนอยู่ข้างล่างหนึ่งคนไว้คอยประคองไม่ให้มันล่มคอยรักษาสมดุลเอาไว้
คนอยู่ข้างล่างในน้ำหนึ่งคน
หนึ่งคนแล้วเพื่อนๆอยู่บนเรือสามคน เรืออย่างนี้เลยนะห้ามห้ามกลับห้ามพลิกต้องต้องอยู่ในทรงนี้เท่านั้น ขึ้นไปอยู่บนข้างบนนี้ให้ได้ทั้งสามคน ถูกต้องห้ามกลับห้ามพลิกจะต้องสภาพนี้เท่านั้น แล้วคนที่อยู่ในน้ำ คนที่อยู่ในน้ำคอยช่วยรักษาสมดุลคอยทรงตัวให้เพื่อนนะเสร็จปุ๊บพอมีสามคนอยู่บนเรือพร้อมเมื่อไหร่ครูจะตั้งคำถามก็คือครูจะตั้ง ให้คูณกัน เป็นตัวเลขให้ช่วยกันบวกลบคูณหาร แล้วถ้าสามารถตอบถูกก็ตอบตอบตัวเลขอ่าตอบอ่าแล้วก็พูดว่าครูศรี yellow point แล้วตอบตัวเลขเลย นะครับเข้าใจไหมครับ ใช่ อ่า
เออแล้วอย่างนี้คือคนคนคิดเลขคืออยู่ในอยู่บนบกเลย
อยู่บนเรือทั้งสามคนช่วยกันคิดช่วยคิดทั้งสี่คน
ครูคะแล้วเรือต้องล่องไปไหมคะหรือไม่ต้องล่อง
ไม่ต้องล่องค่ะอยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าทีมไหนตอบแล้วตอบผิด คนที่อยู่ในน้ำทีมฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนที่อยู่ในน้ำสามารถไปป่วนเรือเขาได้ ให้ล่มอ่า นะแล้วถ้าทีมไหนตอบถูกก็จะได้หนึ่งคะแนนก่อนแล้วมารวมกัน คงไม่ได้ พร้อมแล้ว ครับ อ่ะเจ้าหน้าที่ครับเอาเรือมาให้อยู่ใกล้เคียงกันหน่อย อ่าโอเคถ้างั้นแยกย้ายกันเลยคนละฝั่ง กลับหัวเรือไปด้านนู้นโอเคกรุงศรี เอ ที เอ็ม พร้อมไหมครับ กรุงศรี เอ ที เอ็ม พร้อมไหมครับ กรุงศรีวีซ่าเดบิตพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วไป ลงยังไงก็ต้องลงอยู่ดีแต่ขึ้นจากข้างบนอาจจะขึ้นง่ายกว่า สามคนขึ้นไปให้ได้ เรียบร้อยดีมาก คำถามข้อที่หนึ่ง ถามว่าเจ็ดคูณแปดเท่ากับเท่าไหร่ ไม่ทันทีมที่ได้ไปก่อนคือทีมกรุงศรีวีซ่าเดบิตหนึ่งคะแนน อย่าลืมพูดทีมนี้จะต้องพูด keyword ด้วย <laughs> พอแล้วข้อที่สอง เก้า คูณสิบเอ็ด คูณสี่ เก้าคูณสิบเอ็ดคูณสี่ อีกที ถูกต้องครับ ทีมกรุงศรีวีซ่าเดบิตได้อีกหนึ่งแต้ม <laughs> ปวดได้ปวดได้หนึ่งครั้งปวดได้หนึ่งครั้ง <laughs> จะพลิกแพ้เลยก็ได้ หมดเวลาปวดกลับมาข้อที่สาม